สาวน้อยน่ารักครองใจด้อม เบ็คกี้ รีเบคก้า
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับนาทีนี้นะคะ จะไม่พูดถึงเบ็คกี้รีเบคก้าก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ และคลิปนี้ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของน้องเบ็คกี้รีเบคก้าให้มากเช่นกันค่ะ น้องเบ็คกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรอง เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ แจ้งเกิดและโด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ กับซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพู ที่ประกบคู่กับฟรีนสโรชาค่ะ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของน้องเบกกี้รีเบคก้านะคะ ประเดิมผลงานเรื่องแรกคือตอนอายุ สิบเจ็ด กับซีรีส์TharnType ซีซั่นสอง ต่อมาได้มีโอกาสเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดของ Idol Factory ค่ะ เป็นนักแสดงสาววัยรุ่นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองมากๆ ด้วยหน้าตาและเสน่ห์ของน้องทำให้แฟนๆ เนี่ยมองแบบตาไม่กระพริบเลยทีเดียวค่ะ และเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าสาวน้อยน่ารักของใจด้อม และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset